สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวนาฬิกาจากแบรนด์ Casio นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นผู้ชมนะครับ เขาซื้อมาใช้สั่งมาแล้วก็ให้ยืมรีวิวขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนราคาแล้วก็ลิงก์ถ้าผมทราบผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่งนะครับ Casio เองส่วนตัวผมเองก็ใช้ G-Shock กับ Pro-Trek อยู่นะครับ ในนี้จะมีใบรับประกันด้วย บอกว่าเป็น สิบ July สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นนาฬิกาตัวเล็กมากเลยนะ น่าจะเป็นนาฬิกาผู้หญิงนะครับนี่จะมี warranty card อะไรของเขาอยู่นะครับ ราคาน่าจะไม่แพงมากด้วยเนาะเพราะเป็นนาฬิกาที่ดูเบสิกมากรุ่นหนึ่งเลยนะครับผม เราลองมาดูกันที่เจ้านาฬิกาตัวนี้เลยนะครับ จะมีแท็กห้อยมาด้วย แล้วก็ชื่อรหัสหรือว่ารหัสเรียกนะครับ ก็คือเป็น แอล คิว หนึ่งสี่สอง หนึ่ง บี ดี เอฟ นะครับ หนึ่งสามสามศูนย์ เนี่ย น่าจะเป็นชนิดหน้าปัดโมดูลนะครับ แน่นอนว่านาฬิกาก็ดูเป็นนาฬิกาที่ดูผู้หญิงมากเลยนะ ตัวเล็กนะครับ หน้าปัดก็เล็กด้วย น้ำหนักก็เบา สายของเจ้าตัวนี้เป็นเรซินนะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความเป็นยางสังเคราะห์มากกว่าจะเป็นลักษณะที่เป็นสายผ้าหรือว่าเป็นซิลิโคนที่เหนียวเหนียวสีดำนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่ารุ่นนี้เขามีสีอื่นด้วยไหมนะครับ อาจจะมีสีทองสีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนาฬิกาเองก็มาในลักษณะที่เป็นนาฬิกาใส่ daily use นะครับ ประจำวัน แล้วก็จะมีขนาดที่เล็กน้ำหนักที่เบามาก เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะว่าเจ้าตัวนี้น้ำหนักเขาเท่าไหร่กันนะครับ ผมจะชั่งพร้อมแท็กนี้เลยนะสิบสาม สิบสอง สิบสาม กรัมเท่านั้นนะครับ เบามากเลย คืออยู่บนข้อมือเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยว่าสวมใส่อยู่นะครับ ตัวสายรัดก็จะเป็น buckle หรือว่าเป็นเข็มขัดรัดแบบนี้นะครับ มีรูที่ให้ปรับความกระชับได้ แล้วก็บริเวณหน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีตัวเลขนะครับ เป็นเลขอาราบิกตัวใหญ่อยู่นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบสอง ตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เป็นเข็มที่ทำงานระบบควอตซ์นะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งบรรจุเข้าไปที่ฝาหลังข้างหลังแบบนี้นะครับ จะมีบอกว่าเป็น water resistant หรือว่ากันน้ำด้วยนะครับ ใส่ก็มั่นใจได้ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโมดูลแบบ หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ ชื่อรุ่นคือ แอล คิว หนึ่งสี่สอง Steel นะครับ Stainless Steel Back ก็คือหลังเป็น Stainless Steel นะครับ Water Resistant Movement นะครับ Japan Movement นะครับ Case in China ทำในประเทศจีน แต่ว่าคือชิ้นส่วนเคลื่อนที่ข้างในทำในญี่ปุ่นนะครับ ก็ดูเครื่องก็จะดูเล็กๆ slim แบบนี้เลย ส่วนด้านข้างตรงนี้จะมีเม็ดมะยมนะครับ หรือว่าตัว adjust สามารถจะปรับเข็มวินาทีนะครับ นาทีแล้วก็ชั่วโมงได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีวันที่บอก แล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่างอะไรนะครับ เมื่อลองเทียบกับข้อมือผมจะเห็นว่าเล็กจิ๋วมากเลยนะ เห็นไหม เล็ก compact มาก เป็นนาฬิกาผู้หญิงมากกว่านะครับ แต่ผู้ชายจะใส่ก็ได้นะ ไม่มีปัญหา ส่วนอันนี้เป็น Protect ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะใหญ่โตกว่าเยอะเลย เป็น Casio เหมือนกันนะครับ ผมชอบ Casio เพราะว่าราคาไม่ได้โหดมาก แล้วก็มีแบบให้เลือกเยอะ มีสีให้เลือกเยอะด้วยนะครับ เพราะประมาณนี้ถ้าคุณผู้หญิงรู้สึกว่าเออนาฬิกาใส่บอกเวลาเฉยๆ ไม่ต้องดูวันที่ไม่ต้องมีไฟอะไรก็คิดว่าน่าจะโอเค ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวนี้มีหน้าจอเรืองแสงด้วยไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์เรียบๆดูมินิมอลดีนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย เรือนดำหน้าปัดเลขเห็นชัดอยู่ ถึงจะไม่มีไฟส่องสว่าง ไม่มีตั้งปลุก แล้วก็ไม่มีวันที่ก็ basic ที่สุดแล้วนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ ขอบคุณสวัสดี ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Urban Gear บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.